เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปชมเขื่อน เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเจ้า ขึ้นทางนี้ก็ได้เจ้า ก็อันนี้กับป้ายไปอุทยานแห่งชาติสีสีลานาเจ้า เขาจะขึ้นเอวพอเขื่อนสักกำนะเจ้าเนาะพอดีเปิ้นมีตังขึ้นทางนี้เจ้าไป ไปเอวพอกันเลยเจ้า เป็นตังเตียวสำหรับคนเตียวขึ้นเจ้า เป็นบันไดเล็กๆ ก็ เตียวขึ้นไปเรื่อยๆเจ้า สูงขึ้นไปเนาะ ขึ้นเดี๋ยวพอสัน ขึ้นเดี๋ยวพอเขื่อนตังบนเจ้า ชมบรรยากาศกันไปนะเจ้าเนาะ บรรยากาศดีเจ้าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนี่นะ มาแอวพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยเจ้า หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ หมูไปตังใด ถึงแล้วเจ้า ข้ามหาวนี่หน่อย อืม นั่น ว้าว งามเจ้า เขาจะขึ้นตังปุ้นมาก็ได้เจ้า ตังปุ้นรถรถขึ้นมาถึงเลยเจ้า ชมเขื่อนเจ้า บรรยากาศเขื่อนงามๆ ว้าว ถ้าตอนแรงๆนี่นะเจ้า จะมี คนที่ปัญหาสุขภาพเนาะ มาออกกำลังกายเจ้า มาวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายแถวนี้เจ้า สุดลูกหูลูกตา ความงาม กลุ่มของแอดมินช่องนกอ้วนๆก็มามันขนาดเลยเจ้า ไม่ข้ามก็มาออกกำลังกายแถวเนี้ยเจ้า เตียวเอวเนาะย่อยอาหารแรง ที่เขาขึ้นมาจากตรงนี้ ตังเล็กๆตรงนี้ ว้าว อยากได้ความสงบอยากได้ความสบายใจเจ้า มาแอวได้เจ้า เข้ามาตั้งเมืองแกนเจ้า เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เงียบสงบ บรรยากาศดี ขอบคุณนะเจ้าที่รับชมช่องนกอ้วนๆเจ้า นกอ้วนๆก็จะแอวไปเรื่อยๆนะเจ้าเนอะวันหยุดนี่นะ ป่ะเดี๋ยวเราปิกกัน เดี๋ยวก็ปิกได้ละเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้าที่ติดตามชมช่องนกอ้วนๆนะเจ้า แอวกันไปเรื่อยๆเจ้า วันหยุด แต่เฮาบ่หยุดอยู่บ้านเจ้า เฮาออกมาแอวกัน สวัสดีเจ้า